ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามเราไปเรื่อยๆนะคะ
ตู้ต่อไปนะครับ นี่ก็ สวยนะครับ แต่ผมไม่รู้ชื่อ เพราะบางอันเขาก็ไม่ได้ อ๋อ มีปักไว้ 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 แม่ยอดมงกุฎ พ่อเกาะเกร็ด บวกไม้กาบ ลูกไม้ด่าง โห ก็คือคิดว่าน่าจะยังไม่มีชื่อ น่าจะผสมมาอย่างนั้นแหละครับ ตามที่เขาเขียน นี่อันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ คลีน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  คลีนคลีนเนี่ย น่าจะ หลักๆก็นี่มีไม้ไทยเนี่ยแหลมๆนี่ไม้ไทยแน่นอน นี่สีสันสดใส สวยงาม ก็คือไม่รู้อะไรแต่ว่า นี่อันนี้ไทยแน่นอนไม่ต้องห่วงแหลมๆอย่างนี้ บอนไทยบอนโบราณ นี่ครับ อันนี้สวยเนาะนี่ สวยเหมือนเป็นแบบผู้กัน นะครับ นี่ตู้นี้ก็จะให้ดูคร่าวๆว่าตู้นี้ก็จะมีประมาณนี้ คือจะเป็นตู้ที่ บอนยังไม่ได้ใหญ่ อาจจะเป็นตู้เลี้ยงเล่นๆมั้งตู้เนี้ย น่าจะเป็นตู้เลี้ยงเล่นๆครับเดี๋ยวเราจะไปตู้ต่อไปแล้วกันครับ ตู้นี้ครับเดาว่าเป็นตู้ดั้งเดิมตู้แรกๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าใช้ไม้ไผ่ทำนี่ตู้นี้เนี่ยจะเป็นบอนใหญ่ๆทั้งนั้นดูอย่างเงี้ยเนี่ยฮะใหญ่ทั้งนั้นเนี่ยครับ เนี่ยครับเทียบกับมือเนี่ยนะใหญ่ๆทั้งนั้น จะให้ดูก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างเนี่ยฮะ ผมไม่รู้จักสายพันธุ์นะอันนี้เขารู้สึกว่าเป็นบอนที่ จะเลี้ยงให้มันใหญ่แล้วก็ เอา ดอกมันเกสรแล้วก็ผสมครับ ผสมกับเลี้ยงเอาหัวเพื่อผ่าหัวแล้วก็ ขยาย ให้มีต้นเล็กๆเล็กๆอะไรเงี้ยฮะ เนี่ยนี่อ๋อนี่ที่ลูกไม้ต้นเล็กๆที่อยู่ในต้นนั้นเนี่ยฮะเป็นใหญ่แล้วสวย นี่ครับ นี่ นี่เลยนี่โอ้อันนี้ใบสวยนะครับเนี่ย หนาใหญ่ เนี่ยฮะ เดี๋ยวไปดู ฝั่งโน้นติดต้นกล้วย นี่ เนี่ยครับเนี่ยน่าจะบอนพวกโบราณบ้าง เนี่ย ชอบอันนี้นะผมชอบอันนี้นะเนี่ยใหญ่ด้วยแล้วก็ เนี่ยสีค่อนข้างมี สวยดีเนี่ยครับ แต่ไม่รู้พันธุ์อะไรเนี่ยอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นตู้ดั้งเดิมของเขานะทีนี้ต่อไปเราก็จะเริ่มเนี่ยไล่ไปแถบนู้นเลยนะครับไปถึง สุดนู่นเลยครับเดี๋ยวเราปิดตู้นี้ให้เขาก่อนแล้วเราไปดูกัน